โอเครู้เลยว่ามาจากไหนไงไอ้ โอเคอันดับแรกเราต้องมีที่อยู่ตามมานี่ระวังโดนยิงนะจากข้างนอกนี้เราจะไปข้างนอกกันสาม สอง หนึ่งฮึบ
<laughs> Yeah, boy.
เออว่าไม่ดีแล้วว่ะ เฮ้ยก็ขอเข้ามาได้แล้วแล้ว
I don't want to set the world on fire.
สวัสดีครับผม สวัสดี เกมนี้มันเล่นยังไงครับ น้อยสามารถไปซื้อของข้างนอกได้ตามมาดิสิเนี่ยของมาอยู่ข้างนอกประตูเนี่ย โอ้นี่เหรอโลกภายนอกใช่แล้วตู้ตรงนี้แหละซื้อของจากตู้นี่สิผมทำขายเองเลยนะ แม่งขายของว่ะโอเคเราเกิดข้างนอกแล้วไอ้คนใส่เอี้ยม เค เอฟ ซี ไปไหนวะเนี่ยเรานัดที่นี่ไม่ใช่เหรอ
Today you're gonna die. Say goodnight.
ได้โปรดว่าชีวิตผมด้วยได้โปรดโอ้ยได้โปรด โอ้ โอ้อยู่นี่เองโถ่เอ้ยเกือบตายแล้วเนี่ยตะกี้มาไปหาของ โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าได้มาแร่ปืนมันเขียนว่าอะไรมันชินกันน่ะแต่มันทรงมันปืนกลหนักอ่ะ เฮ้ยมีคนยิงกันโอ้ย
Get your ass back here!
เฮ้ยโอ้โหมีการเดือดมากโอ้ ก็ตายแล้วอ่ะสวัสดีครับผม <laughs> ขอของอ้ายทั้งหมดอยู่นี่แล้ว เฮ้ยมาดูดิผมได้อะไรอ่ะผมได้ snipe ด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแล้วได้อะไร โอ้ย medium armor โอ้ยนี่มันชุดเกม Fallout Vegas นี่นา เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยมันอยู่บนเขา เดี๋ยวทีเร็วเดี๋ยวกูมีเรื่องกับใครเขาเนี่ยเออเพื่อนเราไม่น่าจะรอดแล้วแอบก่อน มันหาผมอยู่แล้วนะหาไม่เจอหรอกเนียนเกิน มาโคตรเนียน ตรงสัญลักษณ์ตรงนั้นทุกคนสงสัยเหมือนผมไหมครับมันคืออะไรอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน โอ้โหคนเยอะจังอ่ะพี่ไปทำอะไรกันเนี่ยมันคือ airdrop ใช่ไหมอ่ะแล้วที่เห็นตัวดำๆนี่คือไม่ได้ตากแดดนะมีชุดเกราะกันทุกคนเลยอ่ะน่าจะพวกเอ่อ Brotherhood ป่ะ โว้เอ้ยหาพันธมิตรหน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าว่าไง เป็นไงบ้างอ่ะก็เดตัวเขียวนิดหน่อย มาถามในที่แบบนี้จริงอ่ะ ผมเป็นคนจากวอเออผมเป็นคนจากวอครับผมเป็นคนจากวอเป็นคนดีครับเป็นคนดีครับ ผมเป็นคนจากวอครับผมเป็นคนจากวอ
Um, hi.
เราต้องหาของเราถึงจะรอดตายเหมือนกันใช่ไหมอ่ะใช่ งั้นมานี่มาเดี๋ยวพาไปหาของตามมาเร็วเฮ้ยโอ้รอด้วยดิเอ้ย
Hey, that's pretty good.
อาที่เอาปืนไปแบ่งกันแบ่งกันกด H มันจะ drop ปืนแล้วนายอยากจะเร็วเหมือนผมเปล่าก็ก็อยากโอเคงั้นตามมานี่ ช่วยเดินช้าๆหน่อยได้ไหม อ่า ตรงนี้แหละเราถึงแล้วไม่เห็นมีอะไรมีแต่พื้นเขียวๆเอาลงไป ไปลงไปเลยคน ทำไมผมถึงตัวเขียวอ่ะนายกำลังเปลี่ยนเป็นลิกรู้ไหมลิกคืออะไรไม่รู้คืออะไร ลิกมาโบ เฮ้ยมีคนกำลังเดินวิ่งไปเลยไปเลยดีกว่าเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนไปดูคนนี้น่าจะรวยนะเนี่ยดูจากการแต่งตัวมีหน้ากากด้วยเออมีอะไรผมแค่เดินชิวๆเฉยๆผมจะถามคุณแค่คำถามเดียวชอบ เค เอฟ ซี เปล่า โอ้ใช่ เค เอฟ ซี ก็อร่อยดีอะชอบ เอาล่ะเรามาที่โนแวคเมืองตรงนี้สามารถสร้างบ้านได้นะทุกคนฮัลโหลอยากรักษาอาการตัวเขียวของนายเปล่าโอ้รักษาให้ฟรี สเกมเป็นกูน่ะเลือดน้อยแต่แลกมาด้วยการวิ่งเร็วแล้วถ้าเป็นกูสีแดงก็จะเลือดเยอะหน่อยแต่ความเร็วก็เท่าเดิมไหนโชว์ให้ผมดูหน่อยได้เปล่า อู้ อันนี้ใช้แทนหน่อยโอเคบัสไซ ว้าวไม่สเก็ตไม่เนี่ยของจริงพวกลูกต้องการอีกไหมล่ะใช่ครับขอหนึ่งครับ ฉันเปิดโบสถ์ไว้ช่วยคนที่ยากจนน่ะแล้วก็คนติดเชื้อด้วยมันเป็นเหมือนกับการการกุศลน่ะนะ คริสเตียนระบอกแคสโบสถ์โบสถ์นี่ว่าโอ้หลวงพ่อนี่คนดีจริงไม่เคยเจอคนดีข้างนอกเลยนะเนี่ยอ่าก็อยากไปเหยียบรังสีก็พออ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงนะบางฝ่ายมันจะยิงพวกกลายพันธุ์แบบเห็นปุ๊บยิงเลยอ่ะก็โชคดีแล้วกันนะพระเจ้าคุ้มครอง โอเคเรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะเอออันดับแรกเราต้องกด B แล้วเราก็ต้องวางของใช่ไหม โอ้พื้นที่ทำเลทองของฉันฉันขอตั้งตู้กดของอันเดียว เอาเฮ้ยไปสร้างตรงอื่นกันแหละเออเอาอะไรดีอ่ะ อู้ไฟพิษ ว้าวได้แล้วของชิ้นแรกของเราเออนี่มันคืออะไรครับ มันก็กองไฟไงโอ้ อุ้ยมีพวก power armor ด้วยเหรอแถมไปชุด Enclave ด้วยนะชุดตัวลายตัวลายจาก Fallout อ่ะมามามารีบมาคุยตรงนี้ก่อนมามาโอเคทำความเข้าใจก่อนนะว่าอย่าไปยุ่งกับคนใส่ชุดเกราะหนักพวก power armor อ่ะมันโหดโอเคเข้าใจแล้วครับมามาไปฟาร์มของต่อมา โอเคเจอปืนหรือยัง เฮ้ยถืออะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ Heavy armor อย่าบอกนะว่า เฮีย power armor เอ้ยคนเอาเรื่องเลยไหนแบบนี้ต้องลองของหน่อย เฮ้ยคนยิงกัน ต้องลองลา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  โอ้มองไม่เห็น ไหนวะไหนวะออกมาแล้วออกมาแล้ว อืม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 โดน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 เฮ้ยถึงจัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยสวนหมด โอ้ยสวนหมดถอยก่อนโอ้ Jesus พี่เมย์ผมเองจำได้ไหมผมมี power armor แล้วใช้เวลามาคุยไม่ได้หนีก่อน โอ้แอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมไม่มีปืนนะครับผมเลยแอบตรงนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้เอาปืนไป ไปป้องกันตัวเองมาไปยังเออมี power armor ตั้งสองคนกลัวอะไรไหนไหนมันจะมาทางไหน ขวาหรือซ้าย ฮะ โอ้ขวา โอ้โดนสองทางเพื่อแตก เฮ้ยวิ่งเลยเย้กูวิ่งเลย กูจะตายแล้วพี่เมย์เราผมด้วยดิ เออกูดีกูดีกู ผมจะเสีย power armor ไม่ได้ขอโทษทุกคน เอาละตอนนี้เราฟาร์มมาจนของฟูเลยทั้งเพื่อนทั้งเราอ่ะผมมีค้อนด้วยดูดิและรอบนี้ผมจะไปเอา airdrop ให้ได้เห็นใครฆ่ามาเลยทุกคน เอ๊ะ แปลกจังปกติต้องมีคนมาชุกชุมนี่ตรงนี้ไม่มีได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่มีเราก็ไปเอาเลยละกัน เฮ้ยเล่นคนมีปืนก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน ไอ้นี่ไปไหน โอ้กระสุนหมด เอายิงเพื่อนเราโดนโดนโดน แตกไม่รู้ว่าเพื่อนหรือมันแต่ยิงไว้ก่อนเร็วเร็วเร็วได้ยังได้ยัง
Airdrop ยังไม่ลงถึงพื้นเลยยังค้นไม่ได้
เฮ้ยมันจะไม่หมดอีกครับมานี่มานี่ เฮ้ยอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนรอก่อนรอก่อนรอก่อนมือถือค้อนไปแล้วดูโดนกูโดนแน่โย่ ฮ่าโดนแบบที่ผมโดนเลย ไอ้นี่ยิงว่ายิงว่ายิงมันยิงมันยิงมัน โอ้โหทำไมคนเยอะจังอะกลับมาโอ้ทำอะไรรอแกะกล่องกันอยู่เหรอโอ้ เรามาเต้นกันดีกว่าพี่เบย์ก็จะโอ้ โอ้ย มากันแหละ มามาทำไมโอเคพวกนายตอนเปิดกล่องอยากได้อะไรกันผมฉันอยากได้ Gatling ไม่ก็เลเซอร์โอ้บอยผมอยากได้ไม้มาสร้างบ้านผม เค เอฟ ซี โอ้ผมชอบ เค เอฟ ซี ทำไมถึงอยู่ดีๆก็พูดเรื่องบริษัทอาหารล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ยกล่องไกด์เปิดได้แล้ว เฮ้ย โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไว หมดเลยไอ้เหี้ย ว่าไงพวกนายได้ airdrop อะไรบ้างผมไม่ได้อะไรเลยนอกจากปืนธรรมดาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมดแล้วโอเคงั้นกลับมาโนแวกก่อนมามามา เฮ้ยมีคนเนียนฆ่าเพื่อนมันมานี่เลยใครวะเนี่ยเอามาล่ะแบบนี้ต้องโดนทำโทษมาดิเออมันมีคอนกัน เออไม่โดน เออแตก อืมเขากลับมามาทำอะไรอ่ะคนตายหมดแล้วเพื่อนเราตายหมดเลยว่าไว้เขาจะมารูทของคืน โอ้อยากมีเรื่องอีกใช่ไหมเนี่ยตามมาเล่นมาเร็วมันไม่เข็ด โอ้สร้างบ้านอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยิงไม่เข้าด้วยเจอคอนก่อสร้างเออ ไปบุกเลยทุกคน
อ่า
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ฮ่าโลฮ่าอย่าไปขำก็ดิเดี๋ยวเขาเอาจริงหรอกไปไปกลับไป safe zone หืมตะกี้เกือบแตกขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อนมันคนเดิมมันคนเดิมโอ้ผมเลือดน้อยแล้วตอนนี้ ไอ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยแอบอยู่ตรงนั้นเจ็บหรือเปล่าวะ ก็ไฟโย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  เฮ้ยตายยังตายยังตายแล้วใช่ไหม โอ้โหย ไปเร็วจังหวะนี้หนีแล้วโอ้ยชิตใครวะเนี่ย ไอ้เจ้านี่ไหวยังไม่ยังยังไม่สักไหนเนี่ยได้โปรด โอ้ยกูแตก โอ้เออเซ็ตพันแตก ตะโกนทำไมเนี่ย เฮ้ยมึงโปรมาเลยเนี่ยเฮีย เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย ไม่สนับสนุนในการใช้โปรครับ เราคุมโซนนี้ดีกว่าไหม ไอ้โปร คุณ เอฟ ซี คุณโปรได้ไงครับเนี่ยเราไม่สนับสนุนการใช้โปรนะครับ เออคุณโปรหรือเปล่าไปยิงกันนั่นไปไปยิงกันนั่นหน่อยยิงกันนั่นหน่อย ไปยิงกันนั่นให้หน่อยให้ลอยไอ้ตัวตัวลอยฟ้า คุณโปรใช่ปะ วันนี้ทำร้ายด้วยวันนี้จัดการเลยครับออกซึกออกซึกตะโกนตะโกน ยา <laughs> มันบินดาวโอ้มันบินดาวโอ้ยกูโดนเพื่อนตัวเองยิงตายกว่านี้